ก็สวัสดีนะครับทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับเก็บตกงานลอยกระทงนะครับนะ ปี 2564 นะครับ ที่นี่เทศบาลตำบลวัดประดู่นะครับวันนี้ปีนี้นะครับเราก็จัดงานลอยกระทงขึ้น หลายที่นะครับแต่ว่าที่กำลัง เห็นอยู่นะครับก็เป็นสถานที่ จุด ของแม่น้ำตาปีนะครับ นี่ก็เป็นสถานที่นะครับนะครับวันนี้ก็ได้มาเตรียมนะครับเตรียมสถานที่นะครับ สำหรับคืนนี้นะครับนะ นี่ก็เป็นที่จอดรถนะครับ สำหรับผู้ที่ จะมาลอยกระทงนะครับ สำหรับปีนี้นะครับนะก็เป็นปีแรกนะครับนะที่บริเวณ จุด แม่น้ำตาปีนะครับเพราะว่าปกติก็จะจัดนะครับนะอยู่กันที่ วัดสมหวังแล้วก็วัดมะปริงนะครับ ปีนี้ก็จัดนะครับนะแต่ว่าจัดเฉพาะ สถานที่นะครับเพื่อต้องการที่จะให้ประชาชนได้ ลอยกระทงนะครับ สำหรับกิจกรรมต่างๆยังไม่มีนะครับนะ สำหรับที่นี่ก็เหมือนกันนะครับจุด แม่น้ำตาปีนะครับก็ เตรียมสถานที่นะครับเพื่อให้พี่น้องได้มา ลอยกระทงตามประเพณีของ เราชาวไทยนะครับนะ นี่ครับการเป็นการเตรียมไฟนะครับนะแสงสว่างเตรียมเครื่องเสียง เปิดนะครับนะเพื่อ คลึกคลื้นนะครับ นี่เป็นบรรยากาศของแม่น้ำตาปีนะครับต้า ศาลาหมู่ที่1จุด แม่น้ำตาปีนะครับ สำหรับปีนี้นะครับก็ทางเทศบาลก็ได้จัดเตรียมนะครับ ทุ่นนะครับนะ เพื่อให้พี่น้องได้ลงไป ลอยกระทงสะดวกนะครับ นี่ก็เป็นของใหม่นะครับ ของใหม่สำหรับปีนี้นะครับนะ นี่ครั้งแรกนะครับที่มีทุ่นลอยน้ำนะครับ ก็ให้ชมนะครับนะชมดูบรรยากาศนะครับ สำหรับคืนนี้นะครับก็จะมีหน่วย ที่จะให้การช่วยเหลือนะครับมีงานป้องกันนะครับที่จะมาช่วย ดูแลสถานที่นะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับนะก็จะมีเรือคอย ช่วยเหลืออยู่นะครับ เพื่อว่าจะมีเหตุนะครับนะถ้า เกิดพลัดตกน้ำอย่างเงี้ย นี่เราก็มีเรือที่จะมาช่วยอยู่นะครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ อันนี้เรือก็เตรียมพร้อมนะครับ ตั้งแต่ช่วงบ่ายๆของ วันนี้นะครับ เรือยาวที่เห็นเมื่อกี้นะครับก็เป็นเรือยาวของเทศบาลตำบลวัดประดู่นะครับ ก็ ลงน้ำ แข่งขันกันหลายจังหวัดนะครับนะ เมื่อก่อนที่ผ่านมา เจ้าแม่วัดประดู่นะครับ ชื่อเรือนะครับ สำหรับที่นี่นะครับก็เป็นจุดเช็คอินอีกที่หนึ่งนะครับนะสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ ชมบรรยากาศของแม่น้ำตาปีนะครับ แม่น้ำตาปีเป็นแม่น้ำที่ไหลมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับหลาย ร้อยกิโลเมตรนะครับกว่าจะมาถึงจุดนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นช่วง ค่ำคืนนะครับ ก็จะเห็นพี่น้องได้ทยอยกันมา ลอยกระทงนะครับ สำหรับก่อนที่จะเข้างานก็ต้อง ตามกฎนะครับนะต้องเช็ค โควิด -19 นะครับ ล้างมือล้างแอลกอฮอล์ลงทะเบียนนะครับ นี่ไฟที่ประดับเมื่อตอนเย็นนะครับก็ ตอนนี้ก็สวยงามนะครับ น้ำเริ่มที่จะลงนะครับเพราะว่าปกติแล้ว วันลอยกระทงนี่น้ำก็จะเริ่มลอยน้ำก็จะเริ่มลงนะครับทยอยลงเรื่อยๆนะครับ นี่ก็ชมบรรยากาศ อีกช่วงหนึ่งนะครับเมื่อกี้เราชมกันช่วงกลางวันนะครับ ตอนนี้เป็นช่วงกลางคืนแล้ว ก็ชมบรรยากาศช่วงกลางคืนแสงสีเสียงนะครับนะ ก็สำหรับปีนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นปีแรกจุดนี้นะครับแต่ว่าคนเยอะนะครับ พระจันทร์ก็เป็นใจนะครับนะสวยงามนะครับ มีพี่น้องนะครับก็ทยอยกันมา มีกระทงไหลนะครับนะกระทงไหลเป็น ทยอยตามๆกันนะครับ จากจุดนี้นะครับนะก็จะไปออกสู่ ทะเลอ่าวไทยนะครับแต่ว่าก็ยังมีอีกประมาณ สักหลายสิบกิโลอยู่นะครับ แม่น้ำตาปีจะไหลลงสู่อ่าวไทยที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ต้นกำเนิดที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับแต่ไหลลงมาสู่อ่าวไทยที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ชมพระจันทร์นะครับนะพระจันทร์เป็นใจคืนนี้เต็มดวง วันเพ็ญเดือน12น้ำมันนองเต็มตลิ่ง นี่ก็เป็นเรือยาวเรือเก่งของเทศบาลตำบลวัดประดู่ บางคนลอยเสร็จแล้วก็กลับนะครับแล้วก็พี่น้องที่ ทยอยเข้ามาก็ยังเข้ามานะครับ นี่ก็เป็นเจ้าหน้าที่นะครับ คอยให้การช่วยเหลือนะครับเผื่อเกิดอุบัติเหตุนะครับนะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากอยากจะให้ชมบรรยากาศ งานลอยกระทงนะครับ ปีหนึ่ง ปีละครั้งนะครับนะ ชมบรรยากาศของ 2564 ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีนะครับสวัสดีครับ